ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบันเพง FC ช่อง ทรง ชาแนลครับเอา หลวงปู่ฉันภัตตาหารเสร็จนะครับ ก็มานั่งรอรับญาติโยมนะครับ ที่มากราบหลวงปู่อีกนะครับ มีหลายท่านด้วยกันนะครับเนาะ ครับวันนี้5 โมงนะครับหลวงปู่มีกิจนิมนต์นะครับ ที่จะนำผ้าป่าไปร่วมสมทบกับ โรงเรียนเทียมนครนะครับเนาะมีงานจัดงานผ้าป่าสามัคคี
แม่ตื่นแต่เช้าเสียงมาเลย
โอ้ ได้ผักหวานไปแกงพวกนี้เลยว่าไปกิน นึกอยู่ว่าจะเอาอะไรแกงให้หลวงพ่อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้แกง ไปเอ้ยบัก ไปแกงมาลุกให้อันนี้ ฉันแล้ว แต่ของแกงละพอเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ ได้ผักหวาน เรียบร้อยเลย แม่เก็บโอ้จะได้เฮ็ด ใครจะมาขายเฮ็ดฟางเลย เอาเฮ็ดฟางแกงให้จะมาขายเฮ็ดฟางให้ฉันอย่างดี เออเฮ็ดฟางใส่ผักหวานฉัน เออหลวงพ่อฉัน
ไม่เอาไปแช่ตู้เย็นนี่
เออไม่เอาไปใส่ตู้เย็นนะใส่ตู้เย็นเรามันแข็ง
โอ้
ไม่กินไม่ได้
เออเอาได้ผักหวานเนาะโยมมาเก็บผักหวานมาถวายหลวงปู่
ผักหวานอร่อย
อืม
ใช่เดี๋ยว
ได้กินแต่เปล่าอ่ะผักหวานอยู่บ่ได้อยู่ ผักเป็นอะไรสู
มาจริงๆเลยนะ คนเดียวแค่นี้แหละ
ผักหวาน
เขาแก่หมดมาละพร้อมกันไหม
อะไรมันว่า
เอ้าเลือกตั้งพร้อมกันไหมหรือว่าก่อน
เทศบาลเทศบาล27
นี่นะ เร็วๆนี่นะ เอาก่อนเลย
ของตองปีหน้า
ปีไหนสิ้นปีนี้เด็ก
ก็เลยเขาเรียกตั้งปีหน้า ใช่ไหมผมว่าใช่เลย
ไม่ใช่เพราะว่าจำได้ว่าแต่งตั้ง
นาที่กุมภาน่ะ
ไม่ถึงเพราะว่าปีที่แล้วแต่งตั้งปีใหม่เด้
มันพฤษภาพฤศจิกา
ใช่แล้วก็เลือกตั้งประมาณ
ธันวาหาเสียงปีใหม่ก็หาเสียงเดือนนึง ใช่เดือนเดียวกันนี่เมื่อเดือนหนึ่งหาเสียงเมษาเดียวที่เดือนต้นเลย
อืม
เดือนเดียว มาเดิน
ให้ลงได้
มา
เดินไป ไหนวัดตอนนี้
เขายามวัน
มันหลาย
ใครได้ ผู้ใหญ่นางเนี่ย
นายก มันอูนายกอูเก่งเหลืองทองออกมานี่
อ้าวทำไมกระโดดข้าม
เขาอยู่ข้างนอกไม่ได้เขามาที่นี่
เดี๋ยวให้ได้พี่โอ้
เหนื่อย หากินก็สนุกไป สนุกชาวบ้าน
คนเก่า
ประเทศเดี๋ยวแมงวันมากกันนี่
แต่งโซนกันแหละ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับหลวงปู่ก็จะเดินทางไปงานผ้าป่านะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังรอรับญาติโยมอยู่นะครับเนาะญาติโยมมากราบหลวงปู่
เริ่มช่วยกันเลย
วันนี้วันหยุดวันเสาร์นะครับเนาะคนก็ มากหน่อยนะครับเนาะ
เป็นผู้ใหญ่ก็ทำมาเขาด้วยเรียกกันเข้ามา มันไม่รู้ว่าคืออะไรใครก็ ใครก็ไม่ใช่คนหลาย น้องแหลมหน่อย มันทำ5,000 5,000หัวละพันคิดดูมันจะบด
มันเป็นแบบนั้นแค่นี้ เทศบาลที่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องทำไว้เผื่อ แต่นั่นแหละอย่างน้อยได้3,000มันก็ต้องทำ5เราจะไปทำพอดีใครเคยมันคือจริงเป้าแม่นปานนั้นดอก
ครึ่งนึงแล้วยิ่งห่างกับหวังแค่2,500
เธอยิงมาแล้วมันไม่คิดมันไม่ได้ใจหวังใจไอ้นึกได้เมื่อไอ้ตอนนึกเนี่ยว่า ดูผมไม่เบียร์บ้านมึงก็ไปวันก่อนเนี่ยว่าเมื่อเลยตะแลกเขาก็ให้2,000ไม่พูดหากันเลยตอนนี้ หลับก็เมื่อ
แทนผู้ใหญ่นางอะนะ
คร
หลับัไป 2 วันไอ้หมูกันดีๆหายหมดเกลี้ยงเลยเอาเขาเบิด
บ
แป๊กเสียง
ช่วงนี้หลวงปู่ก็ยังอยู่นะครับเนาะแต่อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางไป
มัน200 กว่าอยู่ 300 มัน 370มันมาจริงไม่เคยถึงนาทีหรอก
ถึงอยู่เรา
งาน
280
ประมาณ 70%
นะครับเนาะเดี๋ยวจะเดินทางไปงานผ้าป่า
280
280ไปยิงเท่าไหร่ 500
โรงเรียนเทียมนครนะครับเนาะ
ยิง200เขายิง2,000เลยไง
เออ ผมพ่อเลยขายข้าวแกง
คนก็ยิงมันยิงพันมันยิง100 คะแนนมันมาครบพี่น้องมันทำยิงก็ได้นั่นแหละจริงๆมันก็มั่นใจเขาพี่น้องมา แต่คุณไปสู่ไอ้พวกไอ้สองคนนั่นก็แยกกันไปสู่กันพวกเดียวกันพี่น้องเดียวกัน
คนถอนมันบอกถอนมันทั้งทีจะได้พอค่าแรงเขาไหมถึงไหว
ก็ไปแย่งกันเองกับมันก็จะไปไหนทีนี้มันก็ฝ่ายเขาก็ได้โอกาสแล้วเขาโดนลอยยี่ต่อก่อน
อืม
ก็ยิงไอ้พวกไม่มั่นใจนั่นแล้ว
เข้าบ้านหนองพระบาทมันไม่มีพี่น้องทำไมหนองบาทนั้นมันไม่ค่อยมีใครเป็นพี่น้อง
เนี่ย
มีแต่คนต่างคนต่างมา ขณะที่อยู่ก็จะไม่รู้จักใครเลยเฮ้ย ลุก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 เยี่ยม
อีเรื่องนี่
โอเค
เอาไว้กู้ปีหน้าได้ไหมหรอ
เราเรื่องอะไร
แต่เกิดปีหน้าไม่ดีก็เลี้ยไปใหญ่เลยเนาะ
จะหน่อยได้ย่ามไหม
คนอย่างนี้คนโลกส่วนตัวมาก
มันก็ต้องกู้แต่ว่า
เจ้าใจยังไม่ได้ย่ามนั่น
มีแต่รู้แต่
โลก
ใช่
รู้จริงๆคนรู้มัน
เอาไว้กู้ตอนขายต้นพันธุ์ละ
โลกส่วนตัวมาก
บางทีรู้มากกับที่น่าเหมือนกัน
กลัวยิ่งรู้มากยิ่งกลัว ประกาศมันยุ่งมันจะ
บอกจะต้องไปขอคือ
ใครที่ว่าทนปลูกยืนพื้นไปนี่เดี๋ยวราคาดีที่นาจะถึง4 บาทเลย
ไปหาทีนึงออก
เพราะว่าเขาหันไปปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอะไรกัน
กำลังกับ เขาอยากลงคุยกับเขา
ตัวราคาดีไง
ไม่ได้จะคุย
ทีนี้พออย่างไหนมันมากแล้วก็ลงไอ้อันไหนที่มันน้อยมันก็ขึ้นเชื่อเถอะหน่อย
จริงความอยากเป็นก็อยากเป็น มีคัดแยกเกียรติถ้ามันลงมันได้
ใครที่เขาทำยืนพื้นไว้ตลอดนี่เดี๋ยวก็
มันไม่ทำ
ครบจังหวะราคาดี
มาได้นะมันก็จะดีไงมันจะพอใจไง บ้านมันมีแค่นั้นเองกูรู้ที่หมู่อยู่ในนั้นนะ
ใช้อยู่ในของ
ยังเอาไม่ได้มันก็จะมาอะไรได้ นี่อย่างสารพีเนี่ยมันก็กล้าลงลุมกันมัน40
ใช่กำลัง
เดี๋ยว
คือยังเดินหาพวกผู้ใหญ่เก่าอยู่ไง
เขาบอก ตัวนี้คนใหญ่ๆจริงๆคนดีๆคนก็ไม่ค่อยอยากเป็นกันกำลังใจ
ใช่แล้วไปพัดใครมาไม่มีอะไรกินไม่พัด
ก็โชคเนาะไม่อยากอยู่จริง
แถมเออลืมไปแถม
เขาไม่อยู่
ไอ้เจ๊ก็เดี๋ยวว่าไม่มีใคร ไม่มี
เจ๊ไม่น่ามา
ไม่มีใครเอาเพราะว่างานมันจนไง
มันไปทางคนแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสนอะไร อยากให้ทำแต่งานบ้านเนาะทำแต่เงี้ย เขากำลังพุทธที่เขาดีจังไง
ทำยังไงถึงว่า
พี่น้องมันมาก
คือถ้ามันไม่มีใครลงก็ต้องลงนะ
โยงกันเนี่ยต้องชูมันก็ตอนแรกมันก็จิตสองใจอะเนาะ
เออที่นี่ถ้าเกิดสมมติ
สองใจ แต่ครูก็จะทำนายกไปเอา
ครับเอาสำหรับคลิปนี้นะนี่ก็ฝากไปแค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยครับหลวงปู่กำลังจะเดินทางไปงานผ้าป่าเนาะครับเนาะครับ
อะไรมันลงมันเรียนไม่จบ